โอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ้ามาเบิ่งอันนี้เด้อเคยเห็นตั้งแต่ในกลุ่มเขาเจ้าเก็บเห็ดทางเยอรมันเพิ่นลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวันนี้ Enjoy Lifestyle สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเด้อพุ่นเด้ออันข้างบ้านจอยเพิ่นเอิ้นมาให้จอยเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเกิดอยู่กำแพงบ้านเพิ่นเบิ่งพุ่น พุ่นน่ะพูนพวกเจ้าเห็นบ่พุ่นน่ะ ยึกยึกยักยักบ่ได้เอาขากล้องมา เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งซอยจอยพ่อแม่พี่น้อง เต็มพุ่นน่ะเกิดอยู่เลยนี่พุ่น ถ่ายรูปส่งไปจอยพ่อแม่พี่น้องจ๋าเต็มไปเลย ข้านไปบัดทีนี้เอาหนังสือมาเปรียบเทียบพร้อมเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าว่ามันกินได้บ่ นี่เพิ่นก็เก็บกินอยู่อันปีที่แล้วเพิ่นก็เลยบ่มั่นใจปานใดแต่ว่าญาติพี่น้องลงความเห็นเพิ่นเอาลงในกลุ่มเฮ็ดเขาเจ้าว่ากินได้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า1 2 3 4ดอก4ดอก5 6กับ2ดอกนี่6 7ดอกนี้8 9 10 3ดอกนี้น้ำกัน11 12 12เดี๋ยวพาไปทางพุ่นเด้อพุ่นดำดำพุ่นแม่นหมดเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเดี๋ยวไปดูกันเบิ่งจะไล่ให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง สิไล่ให้เบิ่งทีละดอกสองดอก โอ้ยจะแม่นจะฟินคักหลาย ตื่นเต้นเร้าใจครั้งแรกในชีวิตที่เจอพ่อแม่พี่น้องจ้าสุดยอดไปเลยพุ่นน่ะดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพุ่น ไปเบิ่งทางพุ่นเกิดที่กันอยู่พุ่น พุ่นน่ะ จังไดมาเกิดอยู่น้ำศอกบ้านคนศอกปูนเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อยู่หน้าบ้านเพิ่นเบิ่งทางพี่ น้ำปลาหญ้าข้างหลังจอยนี่ก็มีเด้อเบิ่ง เบิ่งแล้วเกิดหมดมองเกิดบ่ อันนี้สงสัยจะเฒ่าละอันนี้ สงสัยจะเฒ่าละ อันพุ่นก็เฒ่าแล้วเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า สุดยอดไปเลย โอ้ยแข็งปังวาสนาได้จับได้บายแล้ว enjoy เอ้ย มีความสุขแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้าเลิศแล้วข้อยก็ได้เก็บคือกันเด้อประเทศนี้เห็นบ่พี่นะ เล็กๆน้อยๆทั้งพุ่นเก็บแล้วทั้งพุ่นเริ่มเก็บแล้วไปเบิ่งเพิ่นจะไล่เบิ่ง นะ
Så kan du også være mængden over.
Så hold da fast.
Vil du have dem i poser?
Ja, tak. Er dem der, du skal af, ikke?
Mm.
Dem der må gerne, jeg vil gerne have.
Vil du gerne have stilken også?
<laughs> Ja,
Ja.
Det er fordi, at
Du må bare skylle det så.
Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan komme så langt
Ja, så kan, nej, så kan jeg godt prøve at dyrke hjemme hos mig.
Ja.
Hvis det, ja, på den måde, ikke?
Nå, Ja.
Ja.
Satan, det er godt vækst.
Det er Heine om.
Ja.
Ja. Heine om.
Men du må prøve at se, skat, om du kan skære sådan ned.
Ja.
Et godt stykke ned i den.
นะ เขาเจ้าเป็นใจขนาดอุ้ย
Så fik du i hvert fald det hele med.
Oh my god เลิศจริงๆ
Ja, så lader den.
Ja.
คุณ เนี่ย Det er sgu da mærkeligt, altså.
Nej.
Hallo?
Det er bare meget fugtigt.
Det er vildt nok.
อืม
Hov, der lå lige lidt af den. Men der kan man jo kigge.
Jeg så den.
อืม
Man kan sådan.
Ja. มันบอกว่าเบิ่งหูมัน สามารถเบิ่งในหูมันได้จ้ะปุ่นอืมหืม Flot, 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 flot. <laughs> Amazing. <laughs> Oh my god.
Ah, den knækker helt.
จะบอกเพิ่นว่าเอาขามันขึ้นให้ฉันนำแน่เด้อฉันสิเอาไปปลูกในสวนบ้านฉัน Oh my goodness. ไปข้านไปพูดเราก็อยากซอย เราก็อยากซอยจอยเก็บใจกันพุ่นน่ะ วายวาย ได้เก็บแล้วจ้า ได้เก็บแล้ว หืม นั่งอ่านเก็บเห็ด <laughs> Jeg er simpelthen så glad for. <laughs>
Der er en lille en, du kan dyrke. Se.
เนี่ยเออเพิ่นว่ามาเบิ่งดอกหน่อยนี่กำลังเกิดขึ้นมานี่เบิ่งแน่เลยจ้ะหืม เนี่ย Så kan jeg godt samle i en bunke, og så tager jeg billeder.
Ui, hvor prøv lige at se her. Ja. Hold op, prøv lige at se en rod, den har.
Ja.
Altså, det var da helt vildt.
De er jo kæmpe.
Mm.
Den ser så lidt klasket ud, den der.
Ja.
Gør den ikke det?
Jo, nu.
Lidt.
Den har. Det er lige mig, jeg tror.
Ja.
Måske, når folk, <laughs> måske det,
Vand eller...
ja.
Og der er også en her.
Må se. โอ้ยจะขอเสือเพิ่นไปปลูกบ้านจอยพร้อมพุ่นเด้อ พุ่นน่ะเพิ่นว่าแม่มานี่
Ja.
ทางผีก็มี โอ้โหเด่นตัวอิน
Ja.
<laughs> I am happy. <laughs> ฉันมีความสุขจอยบอกเพิ่นเลือดเลือดไปเบิ่งกองกัน สุดยอดจ้ะในถุงพร้อม เดี๋ยวออกไปเปิดเบิ่งให้เบิ่งดีๆร่วมกันนะจ๊ะเด้อเลิศมาก เป็นขวัญตาเป็นบุญตาวาสนาปีนี้อุ้ยเลิศจ้ะ
Men det der er bare for mærkeligt.
เบิ่ง เบิ่งเพิ่นพุดขึ้นมาน้ำแต่ ไอ้ร่องปูนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกำลังพุดขึ้นมา Ja. Skal du grave den op eller hvad?
เพิ่นตัดออกเพราะว่า เขาเจ้าบ่กินเห็ดเขาเจ้าให้จอย เย่ทักสเก็ตไว้แฮะ โอ้แม่พี่น้องตาจอยมาพอเธอเธออย่าฝ้าวจับฉันเป็นคนพ่อพะนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเราดูเบิ่งเราดู Oh my goodness คำซะซะซะนู่แอดูเพิ่งแน่ Oh my god den er stor en โอ้อันนี้ใหญ่คักจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่แหละค่ะว่า ตากู <laughs> ว้าว <laughs> เป็นจังไดเป็นจังไดพ่อแม่พี่น้อง ตาจอยนะเลือดปอฮะนี่ซ่อน det der for så kender man svampe på dronning.
Hold da op.
<laughs> สุดยะดีห้าดิอาซะ
Du kigger bare videre.
<laughs> ขี้กะว่าเวียเพิ่นว่าป้าป้าป้าเข้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นว่า
Men det må jo
แตก ตื่นแตกตื่น
Det er også mega fugtigt her i, ikke også?
เฮ้ ยเบิ่งแน่นี่เพิ่นว่าปีที่แล้วเพิ่นเก็บไว้ในป่านี่ล่ะจ้ะในป่าดอกไม้นี่10กว่าดอกเพิ่นว่าเบ้ยเพิ่นพากันจอยพากันผัวเมียซอยจอยหาเห็ดเลิศอีหลีเฮ้ยเลิศเลิศเลิศ Så siger jeg til lægen, at han skal fjerne alle de der hæk. Jeg skal have sådan en.
Ja, vi skal have hækken væk.
<laughs> Ja, den skal væk. Jeg skal have sådan en på. <laughs> Så kommer
Vi skal også fjerne vores fliser, så der kan komme flere svampe.
Ja.
Ja.
Man kan faktisk godt hurtigt lige tjekke det der.
เป็นจังใดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตื่นตาตื่นใจครั้งแรกในชีวิต ปีนี้เป็นปีทองของน้องจอยจริงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็ดมอเรนเห็ดมอเรนออกเสียงกับว่าถือดอกพ่อแม่พี่น้องพวกเจ้าเบิ่งดูนี่เบิ่งเบิ่งจ้ะเบิ่ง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 ซอยจอยเบิ่งเนี่ยจะเบิ่งในเฟซบุ๊กซุมื้อกลุ่มคนเก็บเห็ดนั่นนะเข้าเจ้าลงหั่นนะจ้าแม่นจอยสะใจร้ายมือนี่พุ่นนะสุดยอดจริงๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนี่ยนี่เบิ่งเล่าดูนี่ สุดยอดบ่นี่ เล่าคักอีหลีเล่าคักจะแม่นเล่าคักหลาย โอ้ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งซอยจอย อันนี้นะเพิ่นนั่นขุดขึ้นมาให้ทั้งรากทั้งโคนเลยจอยขอเพิ่นเพราะว่าจอยเสียมาปลูกไว้แถวบ้านจอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะเป็นจังใดเข้าเจ้าบอกเพื่อนบ้านจอยบอกว่า เธอน่ะมาหาเองเลยเด้อเพิ่นว่าเธอรู้แล้วมันเกิดอยู่หม่องใดเธอเขามาหาเลยฉันอนุญาตให้เธอเขามาหาเพิ่นว่าโอ้ยเบิ่งเพื่อนบ้านจอยใจดีขนาดนี้สวยงามขนาด เบิ่งแน่นี่เบิ่งเฮ้ยเอามาจัดให้ดูสวยๆใหม่ๆสดๆพ่อแม่พี่น้องแทบกรี๊ดตึกแตกไปเลย จะแม่นคักหลาย <laughs> มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อมาเด้อจอยมาเด้อขวัญเอ้ย <laughs> ครั้งแรกในชีวิตพ่อแม่พี่น้องเกิดเต็มสับลาบอยู่ ในกำแพงบ้านเพิ่นนะเอ้ยโพดแล้วเบิ่งแน่นี่เบิ่งดูนี่ สุดยอดป่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งจะแม่นจอยปื้มหลายจะนอนแซบแล้วมื้อนี้พุ่น Skat Prøv at se. Den er dyr svampe, skat.
Den der koster penge, ja. Se. Ja, dem der, jeg kigger på Facebook, hvad er det?
Hvad er det?
Det der var
Hvor har du fundet dem?
Hjemme hos Brian. For en
Det er de.
Morel på engelsk.
Ja.
สุดยอด สุดยอด
Der er mange blomster i år, hva'?
เอ๊ะ เพิ่นว่าดอกไม้งาม โอ้ย สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลีจ้า ในที่สุดเราก็ได้เก็บ ไม่คิดไม่ฝันว่ามันสิเป็นที่ของเจ้าของได้เก็บ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้น เห็ดมอเรน เห็ดมอเรน ออกเสียงก็บ่ถืก ลิ้นมันบ่ไป สุดยอดอีหลีจ้า เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้จอยขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง พุ้นนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จอยแหน่เด้อ คลิปนี้จะแม่นมันคักหลาย ครั้งแรกในชีวิตที่จอยได้เก็บได้สัมผัสเห็ดมอเรน จะแม่นคักหลายพุ้นนะ สุดยอด สุดยอด เกิดเป็นแถวสาบลาบ อู้ ไปแล้วค่ะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บเด้อจ้า อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้า รวยๆ รวยๆ ต้อนรับปีใหม่ไทยเฮาเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ผ้าตัดขาเห็ดพ่อแม่พี่น้อง ลาไปแล้วก็บ่สะใจ ลืมผ้าตัดขาเห็ดดีกว่าว่าซั่น แต่จะตัดแบบนี้แล้วจ้ะเด้อ ตัดแบบนี้แล้วจอยก็จะเอาเสื้อเพิ่นนะไปเสียบใส่ในบ้านแถวบ้านจอยไว้ เฮ้ย ขออนุญาตตัดแบบนี้นะจ๊ะ โอ้ย ฝันที่เป็นจริงจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นคนเลือดแห้งหลาย ไม่นึกไม่ฝัน ว่าฉันจะได้จับได้ชม เลิศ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  ฝันที่เป็นจริง รอคอยมานานแสนนาน เบิ่งกะเบิ่งของเขาเจ้าก็ได้แต่เบิ่ง บ่นึกว่าฝันว่าเจ้าของสิได้จับของแท้มื้อนี้ สุดยอด สุดยอด สวยงาม <laughs> ภูมิใจ ผักกูดก็ได้เก็บ ผักกูดก็พ้อเป็นดง ปลาก็ได้ตัก เอาหยัง สิเอาหยัง เบิ่งเลย เบียดกำแพงเมืองจีนขึ้นมา เราก็ได้ สุดยอด สุดยอด เบียดกำแพงขึ้นมา โอ้ย จะแม่นลาวงาม เบิ่งแน่นี่ จะแม่นลาวงามคัก เบิ่งแน่ โอ้ย เลิศมาก เลิศมาก โอ้ พุ้นน่ะ เบิ่งแน่จ้ะนี่ สุดยอดอีหลี โอ้ย <laughs> เสียงเพิ่นน่ะสะอื้นสะออน คันเพิ่นได้เก็บ เบิ่งนางนี่นะ โอ้ย จะแม่นลาวคักหลายนี่ สุดยอดเด้นี่ เสื้อ ขออนุญาตตัดแบบนี้ละ เอาเสื้อเพิ่นไปปลูกไว้นำแถวบ้านจอย สุดยอดพุ้นน่ะ โอ้ย ผีเหงาเพิ่น ฮะ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คราวนี้ก็ลาไปอีหลีเบิ่งแน่พุ้น แค่นี้ก็เลิศแล้ว แค่นี้ก็มีความสุขแล้วจ้ะ ตื่นเต้นเร้าใจสุดๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายค่ะ คนจะดวงดี